มานี่เรามาอยู่ในเกม Baby in the Yellow ใช่ เขามันอัปเดตใหม่นะครับ เขามึงมาอัปเดตใหม่ ใช่ ใช่ นี่กด เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะครับ ดูเหมือนผมต้องวันนี้ reset ละ โอเคครับเรา reset เรียบร้อย แต่ไม่ได้ reset แบบไอ้นี่นะ
ไม่มีไปไหนไม่หมด
ผม reset แค่ไอ้นี้แหละ โอเคนะครับไปเริ่มกันเลยนะครับผม
หมดแล้ว
จำได้แล้วตามแมวดำมา อ่าฮะ โอเคนะครับเราต้องมาหาหนังสือใช่ไหมครับ เดี๋ยว
ไหน
ติดตามเจ้าแมวดำ
ไม่บอลไหนเด็ดอ่ะ
ไม่มีแมว
แมว
แมวไปอ่านวิดีโออยู่นะ
โอ้ มีโอเชีย
ไม่ใช่
ไม่ได้เมลขนมนะ
ขี้ก็ขี้ไปคนเดียว เราว่าตรงเอ้ย หยิบได้ไหมไม่หยิบไม่ได้ แล้วที่คว่ำอยู่นี่ล่ะ โอเคนะครับผมต้องไปหาหนังสือที่ วางอยู่แบบหลบๆซ่อนๆนะครับ แมวเดี๋ยวก่อนนะ แป๊บนึงนะครับผมก็ต้องใช้เวลาในการรวบรวมหนังสือมาก่อนนะครับจะได้ไม่ต้องเดินมาทั่วหมดเลย ตอนนี้ถ่ายไว้เท่าไหร่แล้ว เอาแค่1 นาทีเอาเวลามาดูข้างล่างด้วยนะครับ อือฮึ อันนี้ก่อนเลยอัน5 5 5 5เอา5มาใส่ เอาอัน2นะครับเราต้องเอา3มาใส่ แล้วก็อัน1ต้องเอา2 2อ๋อเอา2อยู่นี่ นี่นะครับของผมมันก็จะแหลกๆหน่อยนะครับ เดินทะลุลงไปเลย เก็บที่พื้นเอาง่ายกว่านะครับ เอ้ยในนี่ง่ายกว่าครับ3 อันอย่างน้อย นี่นะครับผมพอโอ้เปิดใส่หน้าเลย ย่องก่อนนะครับ ตอนนี้ แล้วเฮ้ย ตกใจหมดเลย แค่นี้นะครับ ต้องไปสุดท้ายนะครับนี่ ใช่ ถล่มก็ถล่มลงมาเลยไม่กลัว ถล่มมาเลย ไม่ถล่มอีก ไป ให้สำรวจไดโนเสาร์นะเฮ้ย อะไรครับโอ้ เอา เฮ้ย ต้องการถ่านเนาะได้ ใส่ถ่านใหม่นะครับ ใส่ถ่านใหม่ใส่ถ่านใหม่ ใส่ถ่านใหม่ถ่านเอามานี่ครับ แล้วก็ผมต้องไปหยิบอะไรก่อนที่จะขึ้นไปนะครับ หยิบมาเลย มันชื่อว่านิว ผมชอบเรียกว่าทิวมากกว่า ทิวไม่นิวแหละดีกว่า ชื่อปกติ แต่ก่อนที่เราจะเอามันไปชาร์จนั้น เราต้องลงไปข้างล่างเพื่อไปเอาหมึกมาก่อนจะได้ไม่ต้องลงไปเอาอีก เศร้าปุ๊บดีใจขึ้นมาอีกทีเลยนิวอ่ะ ไม่ได้ระเบิดใส่หรอกไอ้นั่นแหละ เอ้ยโอเคนะครับ โอเคผมได้เล่นแล้วไอ้เกมแบบนี้ นิว อะไรเอ็นอาร์มันอ่านว่าเอาแหละ โอเคนะครับต้องกดให้เป๊ะโอเค ยุบ ต่อไปมีสองอันนะครับ เอ้ยโอ้โห โอเคนะครับโอ้โห จะรอดไหมเนี่ย โอ้ โทษนะนิวขอโทษนะนิว ทำไม่ได้หรอกเนี่ยแบบอ้าว ผมกดได้เฉยเลยผมกดได้เฉยเลย เย้ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ขยับได้แล้วเฮ้ยสวัสดีนิว โอ้กดหน่อยกดเลย โอเค อ่ะนี่ โอ้ โห ผมก็ดีใจเลยอะไรส่วนล่าง โอเค มาอ้ออู้ ไม่อยากให้เจ็บบาดเจ็บแล้วไป เดี๋ยวเรามานะนิว โอเค เราก็ต้องหยิบไอ้พันนี้มาที่ยันประตูไว้นะครับ อ๋อใช่ยันประตูไว้ แล้วจะหยิบเอา โอเคนะครับ ไปต่อนะครับให้เราหยิบ ต้องหยิบนี่ไว้ก่อนนะครับหยิบนิ้วไว้นี่ แล้วผมนั้นก็ไปเอาไหนก็ไม่รู้ นี่ไงเอ้า ปุ่มเดินไปไหนแล้วนะ โอเคนะครับ รอเอามา มันหยิบได้เยอะสุด4อันนะครับหรือ5อันก็ไม่รู้นะครับเนี่ยอันเนี้ย หยิบได้หลายอันไม่ได้มันไม่ได้เหมือนของเล่นซะหน่อยนะครับเนี่ย โอเคขยับได้เหมือนปกติแล้วเย้ อ้าวเฮ้ยไปจะไปไหน ใช่หนีไปเลยซ่อมให้เสร็จแล้ว ถล่มก็ถล่มเลย ชอบมาก อยู่ไหนนะ อ๋อนี่ไง ใช่ไอเด็กนี่มันใกล้ขึ้นแล้วตาสีแดงแป๊ดเลย เดี๋ยวมานะนิวเดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์ไว้ อย่าเพิ่งหายใส่นะอย่าเพิ่งหายนะ อ๋อนะคะผมต้องการอะไรเอ่ย ใช่น้ำมัน โอเคนะครับกดลิฟต์นะครับเพื่อแจ้งเตือน นิวต้องการอะไร โอเคประเจได้เลย อ่ะ ต่อไปน่าจะคอหรือไม่ก็น้ำมันนะครับ น่าจะใช่แหละ เอ๊ะ โอเคนะ เสร็จยังคะเนี่ยโอเคนะครับต่อไปต้องการอะไร เอาไปเลยไปเติมน้ำมัน อ่ะ เอา ต่อไปอะไร ค้อน น้ำมันที่มันกินไปโอ้ย เอามาด้วยอีกอันนึงเลยโอ้ยเด็กนี่ โอเคที่นี่จะถล่มแล้วไม่ถล่มไอเด็กนั่นก็ยิงเข้าใกล้ใหญ่ น้องผมเองนะครับ โอเคผมก็จะเอาไอ้นี่ไปด้วยเผื่อ แต่ของมันไม่อยู่นี่ อะไรไฟจะดับก็ดับไปเลย แสงอะไรอ่ะ ไอเด็กมาเลย ไอเด็กนั่นมาเลย มาดิไอเด็กอะ ได้หุ่นยนต์แล้วดีเวง อีกนะ มีประโยชน์เวงเลยมั้ง ไม่ว่าจะเชื่อมต่อไฟฟ้าอะไรก็ได้